เชียงใหม่ วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 11 นาฬิกา ที่ตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจโทกฤตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานแถลงข่าว โดยการอำนวยการของพลตำรวจโทกฤตธาพล ยี่สาคร ผบช.ภาค 5 พลตำรวจตรีพิเชษฐ์ จีรนันตสิน รองผบช.ภาค 5 พลตำรวจตรีนพดล เกรียงไกร รองผบช.ภาค 5 พลตำรวจตรี พรพิทักษ์ รู้ยืนยง รองผบช.ภาค 5 พลตำรวจตรีธนรัชต์ ชุ่มสวัสดิ์ รองผบช.ภาค 5 พลตำรวจตรีพิชญา บุญขจร รองผบช.ภาค 5 พลตำรวจตรีธวัชชัย พงษ์วิวัฒนชัย รองผบช.ภาค 5 พลตำรวจตรี วรพงษ์ คำลือ ผบก.สส.ภาค 5 พลตำรวจตรี มานพ เสนากูล ผบก.ภูธรจังหวัดเชียงราย พันตำรวจเอก จิตรพิสุทธิ์ อิ่มสงวน รองผบก.สส.ภาค 5 และพันตำรวจเอก วชิรศักดิ์ ศรีประสม รองผบก.สส.ภาค 5 ผลการปฏิบัติคดีรายสำคัญดังนี้ 1. สภ.สบปราบจังหวัดลำปาง สกัดจับขบวนการค้ายา ยึดยาบ้า 3.1 ล้านเม็ด ได้ผู้ต้องหา 6 ราย 2. รวบหัวหน้าแก๊งเงินกู้นอกระบบทวงหนี้โหดบุกทุบร้านก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ 3. PCT ภาค 5 บุกทลายรังแก๊งม้ากดเงินบัญชีม้าข้ามชาติโยง 93 คดี ฟอกเงินสะพัด 24 ล้าน ขนเงินสดข้ามไปยังประเทศเมียนมา 4. บก.สสภ.ภาค 5 จับกุมผู้ต้องหาคดีพนันออนไลน์ 2 คน พื้นที่สภ.แม่สายและสภ.แม่จันจังหวัดเชียงราย 5. สภ.ช้างเผือกร่วมกับสภ.แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และกก.สส.ภูธรจังหวัดเชียงใหม่จับกุมผู้ต้องหา 6 คน พร้อมของกลางยาบ้ากว่า 200,000 เม็ด 6. สภ.ภูพิงคราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่จับกุมผู้ก่อเหตุประทัดยักษ์ระเบิดภายในปั๊มน้ำมันสาขาถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน